สวัสดีค่ะทุกคน กงสุลอาสา PaNokNorway เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้านกมาแบ่งปันข้อมูลสั้นๆกันอีกเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหนังสือรับรองโสดที่จะนำมาแต่งงาน หมายถึงจดทะเบียนสมรสที่นอร์เวย์นะคะ เพื่อนของเราได้ไปทำหนังสือมอบอำนาจที่สถานทูตไทยที่ออสโลเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อส่งไปให้คนที่เมืองไทยดำเนินการขอใบรับรองโสดแทนเนาะ แล้วเพื่อนของเราสอบถามก็มาว่า เมื่อได้จากอำเภอแล้วเนี่ยต้องนำไปแปลด้วยไหม เมื่อก่อนนะคะต้องนำไปแปลเป็นฉบับภาษาอังกฤษแล้วก็รับรอง แต่เดี๋ยวนี้นะคะข่าวดีสำหรับทุกคน สามารถขอเป็นฉบับภาษาอังกฤษได้จากเขตหรืออำเภอได้เลยนะคะ หมายถึงเราประหยัดค่าแปลไปแล้ว แต่การรับรองยังต้องรับรองเหมือนเดิมนะคะ เมื่อได้ฉบับภาษาอังกฤษมาจากเขตหรืออำเภอแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องนำไปรับรองที่กรมการกงสุลก่อนนะคะ อาจจะเป็นส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาคก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกเนาะ เมื่อได้มาเรียบร้อยแล้วฉบับภาษาอังกฤษสแตมป์เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะนำไปใช้ที่หน่วยงานนอร์เวย์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะนำไปรับรองที่สถานทูตไทยที่ออสโลด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นก็นำไปใช้กับหน่วยงานนอร์เวย์ได้เลย โอเค วันนี้ป้านกก็มาเคลียร์ข้อสงสัย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ